โอเคนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมใครก็ได้ไม่ต้องเสือกนะครับ ก็วันนี้
ไอ้หน้าหี
ผมก็จะมาทำการแถลงนะครับ ว่าผมจะลงคลิปอะไรยังไงนะครับ ก็คือผมจะกลับมาลงคลิปแล้วนะครับ ก็แบบผมก็จะกลับมาลงคลิปแบบพวกเกม Minecraft PB PB กูก็เพิ่งกลับมาเล่น Roblox อะไรอีกวะ PUBG อะไรอย่างงี้นะครับ ผมก็จะกลับมาเล่น หรือว่าก็จะทำมีมอะไรเงี้ย .exe นะครับ ไปนะครับ แล้วก็พวกคลิปเก่าๆนะครับ มึงก็ลืมไปนะครับ ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องมาเปิดดูแล้วก็แบบเปิดดูคลิปกูแล้วก็ให้กูดูอะ ใครบางคนอะ ไอ้เหี้ย กูไม่ชอบ กูไม่ได้ชอบอะไรเลย ก็กูจะพูดอะไรต่อดีวะ เออ ก็สำหรับนี้ก็แค่นี้อะ เออ ก็มีแค่นี้อะ เออ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไอ้หน้าหี